สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องวัดสุขุมสุขคนกับผมเนี่ยผมก็บ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บครับพี่น้องวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องกินลาบผักก้านจองพี่น้อง ลาบใส่ป่นปลาดุกนัวๆพี่น้องนี่ลาบคือลาบเทาเลยพี่น้องใส่หัวหอยเชอรี่พี่น้อง หัวหอยเชอรี่แซ่บๆใส่บักเขือคืนบ้านเฮาพี่น้องบักแข้ง บักแข้งในลูกโดดนำพี่น้อง แซ่บๆเครื่องแบบหลายๆพี่น้องลาบแซ่บๆพี่น้องมา ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆให้ก็ครับผม มาพี่น้องมาแซ่บๆมาบ้านนาพี่น้อง อีสานบ้านนาเฮานะพี่น้องโอ้ย คืออยากพี่น้องลาบผักก้านจอง ขมอำลำจักหน่อย แซ่บบ่คือเริ่มคือคืนพี่น้อง แซ่บๆใส่หัวหอยหอยเชอรี่พี่น้อง อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เครื่องก็แบบลาบเทาบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บๆเลย ใส่ป่นปลาดุกนัวๆ อืม ผักมาหนึ่งพี่น้อง บ่มีผักมัน <laughs> พาพี่น้องมากินเมนูบ้านๆ อืม นัวพี่น้อง ป่นปลาดุกนัวๆเลย อืม โดดเป็นบักพริกแดงพี่น้องพริกจินดา แซ่บๆ ลาบใส่ป่นนัวๆพี่น้องบักเขือคืนบักเขือเหลืองบ้านเฮาพี่น้อง อืม อืม โอ้แซ่บกันพี่น้อง สุดเท่านั้นเลย ลองพี่น้องพี่น้องเด้อลาบผักก้านจอง อืม มันป่นปลาดุก นัว มะเขือขึ้นกรอบๆเลย ใส่ตะไคร้ หอมใบเปหอมรวม อืม อืม แซ่บไปอย่างคักเลย เฮ็ดคือลาบเทาพี่น้อง มาครับบรรยากาศ <coughs> มาครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องข้างนอกฝนตกดิน <laughs> ฝนมาพอดีพี่น้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> มาพี่น้องนะการเสียงดังก็ขอโทษขออภัยนะครับผม เสียบมันหนุ่มวันเท่าพี่น้องบ่ได้เท่าพี่น้อง <laughs> ลาบผักก้านจองนั่นแหละครับผม แซ่บคือกันครับผม อืม อืม ครั้งแรกพี่น้อง อืม น้ำซุปเจ้าของ ครั้งแรกแซ่บแม่งพี่น้องสุดยอดเลย ลาบแซ่บก็ขึ้นบ่ค่อยสิริบ้านเฮาพี่น้อง อืม อืม ป่นปลาดุกพี่น้องนัวๆ แซ่บบ่อย่างคักพี่น้องโอ้ยอยากให้ซิม ลองมาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนเขาหลับเท่าเลย แซ่บเพื่อนครับผม ใส่ลูกโดดหัวหอยบักถั่ว ตะไคร้ ใส่ป่นนัวๆใส่อันผักหอมรวม ต้นหอมหอมอันนี้หอมซี่ แล้วก็ผักหอมใบปีบ้านเฮาพี่น้อง อืม อืม บักแข้งกรอบๆเลยครับ เอาเครื่องลาบเข้าไปนะพี่น้อง แทบบ่มีรสชาติอันฝาดหรือขมของอัน ผักกาดจองเลย แบบนัวกลมๆเข้าไปเลย อืม หอมตะไคร้ สดคักๆพี่น้อง ของแซ่บแบบบ้านเฮา อืม อืม เครื่องบักแข้งนะ ของแซ่บแบบบ้านเฮาพี่น้อง ลาบผักก้านจองใส่หัวหอยใส่บักเขือคืน อืม อืม จวดแล้วมันเนี่ยโดด อืม ตอนไปพี่น้อง อืม สดเลยกับน้ำ อืมแซ่บมากครับ อืม อืม นัว อืม ในบางองุ่นใหญ่พี่น้องบางองุ่นเขียวมากิน ล้างข้าวพี่น้อง อืม หวานพี่น้อง เนื้อแบบนั้นมากพี่น้อง แซ่บหวาน อะไรพี่น้อง อืม ฉ่ำมาก อืม หวานพี่น้อง เนื้อแน่น องุ่นใส่มันคัดพี่น้องแซ่บๆหวานๆเนื้อแน่นๆพี่น้องแซ่บ จัดมาอั่นล้างคาวพี่น้องฝากพี่น้อง กับเมนูอีสานบ้านนาเราพี่น้องลาบผักก้านจองใส่หัวหอยเชอรี่ ผักกะหลายบักถั่วบักแข้งแหน่ บักเขือคืนนำพี่น้องแซ่บๆกับข้าวเหนียวร้อนๆสุดเท่านั้นพี่น้องของแซ่บเลยเอ้าคันพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณในการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ถ้าบ่าวบ้านนากินผิดพลาด ประการใดหรือกินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้นำครับผม ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ